สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ Minor Change แล้วนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี Gear Auto คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ airbag abs กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ม่านไฟฟ้าหลัง แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ไฟใหม่แล้วนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลย สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ ข้างหลังกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Camry สองจุดศูนย์จี Gear Auto Minor Change แล้วนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ